พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Suzuki ในการแนะนำ Burgman 400 สกูตเตอร์ขนาดใหญ่เครื่องยนต์ 400 ซีซี เข้าสู่ตลาดเมืองไทย หลังจากที่ Suzuki ได้มีการเปิดตัวครั้งแรกในงานมอเตอร์โชว์ 2019 วันที่ 26 มีนาคม 2562 ที่ผ่านมา อีก 8 เดือนต่อมาครับ Suzuki ได้มีการเปิดให้จับจองอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo 2019 วันที่ 29 พฤศจิกายน 2562 ด้วยราคาค่าตัว 199,000 บาท จากราคาปกติ 214,000 บาท มีเพียงแค่ 100 คันเท่านั้น ซึ่งการเปิดราคาในครั้งนี้ของ Suzuki นั้นเป็นราคาแบบ shock price ได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง เพียงแค่1ชั่วโมงแรกของการเปิดงานวันที่ 29 พฤศจิกายน ก็มีแฟนๆ Suzuki วิ่งเข้าไปแย่งกันจับจอง 100 คันแรกหมดลงไปอย่างรวดเร็วครับ ซึ่งตัวเลขนี้รวมตัวเลขการจองจากโชว์รูมต่างจังหวัดด้วย นับเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของ Suzuki ในงาน Motor Expo และงานมอเตอร์โชว์ซึ่งไม่เคยมีครั้งใดที่ Suzuki นั้นจะมียอดจับจองถล่มทลายเช่นนี้ จบงาน Motor Expo 2019 Burgman 400 มีตัวเลขรวมทั้งสิ้นกว่า 250 คัน ต้องบอกเลยครับว่าเป็นตัวเลขที่เหนือความคาดหมายอย่างมากมายทีเดียว ถ้าเปรียบเทียบตัวเลขการจับจองของ Yamaha X-Max 300 ในงาน Motor Expo งานเดียวกันนี้ Yamaha ทำได้มากกว่า 500 คัน ขณะที่ Honda Forza 300 มีตัวเลขการจองอยู่ที่ 212 คัน ก็จะเห็นว่าน้อยกว่า Suzuki Burgman 400 ในงาน Motor Expo 2019 อย่างไรก็ตาม ตัวเลขการจองของ Burgman 400 ที่มากกว่า Forza 300 ในงานนี้ ไม่ได้หมายความว่าจะมียอดขายที่มากกว่า Forza 300 หลังจากจบงาน การแข่งขันระหว่าง Yamaha X-Max 300 และ Honda Forza 300 กำลังเป็นไปอย่างเข้มข้น Suzuki Burgman 400 ทำได้เพียงแค่เกาะกระแสไปกับตลาดมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์ที่หลายคนกำลังชื่นชอบอย่างมากในขณะนี้ แต่อย่างน้อยก็เป็นแนวโน้มที่ดีครับที่ Suzuki มีตัวเลขการจองที่สูงเกือบ 250 คัน แม้ว่า 100 คันแรกจะหมดลงไปแล้ว แต่อีกกว่า 150 คันที่ตามหลังมา ต้องซื้อในราคาเต็ม 214,000 บาท ไม่มีโปรโมชั่นแม้แต่นิดเดียว แต่หลายคนก็ยอมครับเพราะว่าต้องการขับขี่รถรุ่นนี้ก่อนใครๆ จุดเด่นของ Burgman 400 ที่เหนือกว่าคู่แข่งขันในขณะนี้ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ 400 ซีซี ขณะที่ค่ายอื่นนั้นยังเป็นเพียงแค่ 300 ซีซีเท่านั้น จุดที่ 2 ที่เหนือกว่าก็คือเรื่องของเทคโนโลยีเครื่องยนต์ครับ Double Overhead Camshaft หรือ Twin Cam ขณะที่ค่ายอื่นนั้นเป็นเพียงแค่ Single Cam เท่านั้น จุดที่ 3 ก็คือเรื่องของแรงม้าที่มากกว่าถึง 31 แรงม้าที่ 6,300 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่มากกว่าถึง 36 นิวตันเมตรที่ 4,800 รอบต่อนาที จุดที่ 4 ก็คือเรื่องของการใช้หัวเทียนแบบอิริเดียม ให้ความทนทานยาวนานกว่า 100,000 กิโลเมตร และจุดที่ 5 ที่ทุกคนชื่นชอบเป็นอย่างมากก็คือ เรื่องของโช้คอัพหลังแบบเดี่ยว วางกลางตัวรถ ปรับสปริงได้ 7 ระดับด้วยกัน ต้องบอกเลยครับว่าเป็นจุดที่ทุกคนนั้นมองเห็นด้วยตา และสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกที่ขับขี่อย่างแท้จริง ปัญหาสำคัญของซูซูกิในขณะนี้ก็คือว่า จะวางแผนการจำหน่ายในเมืองไทยกี่คันต่อเดือน หรือว่ากี่คันต่อปี เพราะว่าซูซูกินั้นต้องมีการสั่งตัวเลขการจับจองไปยังญี่ปุ่น เพื่อส่งเข้ามาสู่ตลาดเมืองไทย ถ้าสั่งมาน้อยเกินไปรถขาดตลาด ทุกคนต้องรอกันนานหลายเดือน แต่ถ้าหากว่าสั่งมากเกินไป รถล้นตลาด ก็อาจทำให้กระแสของ Burgman 400 ลดต่ำลงไปอย่างรวดเร็ว ความยากของการบริหารงานอยู่ตรงนี้ครับว่า ผู้บริหารซูซูกินั้นตัดสินใจอย่างไร กับตัวเลขการสั่งจองจากญี่ปุ่นมาสู่ตลาดเมืองไทย รวมถึงการตลาดการสร้างกระแสของ Burgman 400 จะเพิ่มดีกรีความร้อนแรงมากน้อยแค่ไหน ในปี 2563 ที่จะมาถึงนี้ต้องบอกเลยครับว่าห้ามกระพริบตา หากจะบอกว่านี่คือครั้งแรกของซูซูกิกับการถือไพ่ที่เหนือกว่าคู่แข่งขัน และเกาะกระแสทันความต้องการตลาดของเมืองไทย ก็พอจะพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำ คงต้องเอาใจช่วยซูซูกิครับกับงานนี้เพราะว่าอยากให้ซูซูกินั้นกลับมาแข็งแกร่ง แข็งแรงเหมือนเดิมในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา มาดูกันครับว่าในปีหน้า Burgman 400 จะสามารถต่อสู้กับ X-Max 300 และ Forza 300 ได้มากน้อยเพียงใด มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับ